เป็นจังไดเดี๋ยวได้ไห้อีหลีติแม่เฮียง
ถืกหลายเลยว่าแมงไห้
ฮะ ถือกหลายเลยเนี่ยนั่งไห้
แค่นี้ละมันให้บอกมันบอกว่าได้
อ้าวเอาหวัดดีเอาหวัดดีแม่เฮียง
จ้าบ่ดีจ้า
เป็นจังไดเดี๋ยวได้ไห้อีหลีติแม่เฮียง
ถืกหลายเลยว่าแมงไห้
ฮะ ถือกหลายเลยเนี่ยนั่งไห้ โอ้ สมวานเจ้าของกันฝันว่าได้เข้าไปนั่งไห้อยู่ในคุกเนาะ ในตารางตำรวจจับ ผู้ดำให้เอาไปจับเนี่ยเอาเข้าไปนะ โอ้ เห็นว่าจนในนั่งไห้ จุกหลายจนคิดยังบ่ออกที่ไม่เฮี้ยงงวดนี่
แม่น
เออ โอ้แตกคักแตกแน่เนาะเพิ่นก็ย้ำมาตลอดแต่ศูนย์สามสามศูนย์นี่แหม
แม่นมันจำมาแต่งวดตัวงวด
เออหกศูนย์สามห้าศูนย์สามก็ย้ำมาตลอดบ่เปลี่ยนงวดนี่บ่เปลี่ยนเลขได้บ้าตัวของปูจะมันเข้าคักเข้าแน่แสดงความดีอกดีใจนำ
เพิ่นว่าใส่ให้สามตัวเนาะ
เออ มันได้แต่สองเคยได้แต่สองตัวบัดนี้มันแตกสามตัวบัดนี้
แม่น
เอ้ยนอกจากมัน
เดี๋ยวของเงินก็เดี๋ยวของเงินก็เข้าคือกัน
เออถุงเงินกับศูนย์สามตกมาตกต้นบักม่วงกับศูนย์สาม อืม
แม่น
ก็ย้ำก็
ห้าศูนย์สาม
เออ
ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์สองเพิ่นนั่นเด้อเพิ่นอ่ะ
เออศูนย์สามมาตลอด
เฮียงก็เลยว่าเอาห้าศูนย์สามใส่บัดนี้กับของผู้ดำก็ตรงกัน
เออ อ้าตัว
ก็สามตัวเนาะสามตัวสองตัวแตกเนาะ
อืม สองตัวสามตัวเขาเบิดถึงว่าบนสามตัวแตกสามตัวเลย อืมเออมีเฮี้ยงจนได้นั่งไห้ เอฟ ซี เอ้ยครับผมเออถือคักถือแน่หลายนอกกับนอกคงโค้งสุดท้ายก็มาหกศูนย์สามห้าศูนย์สามครับพี่ครับผมตรงตรงเลย นะครับนอกของปูดำครับพี่ครับผมมาย้ำตอนไล่สดไปนะครับว่า เอฟ ซี ครับโค้งสุดท้ายอันนี้ไม่เฮี้ยงเพิ่นจะเว้าออกนั่งไห้อยู่ครับพี่ครับได้คักได้แน่ว่าสันว่า <laughs> คำเพิ่นฝันเพิ่นก็ฝันไปนั่นไม่เฮี้ยงเนาะอันฝันไปบ้านเลขที่สามศูนย์สาม
เออ แม่น
ตำรวจจับอยู่เทิงบ้านเลขที่สามศูนย์สามครับพี่ครับผมอืมแล้วก็ไปเสี่ยงศูนย์สามกับฝันตำรวจจับตลอดครับพี่ครับผมอันนี้คือไม่เฮี้ยงนี่เด้อครับเด้อไม่เฮี้ยงฝันเนี่ยไปเสี่ยงศูนย์สามเนาะครับเนาะก็จับว่าตำรวจตำรวจไปจับเห็นได้ดังไห้
ขึ้นไปเฮือนก็หาแล้วเฮือนก็หา
เออเฮือนก็หาแล้วบ้านนี้ ได้นั่งไห้อีหลีครับพี่ครับ <laughs> ตัว นั่งไห้ถือกบถือใจเลยบาดนี้มันตรงกับน้องสาวคนฝันอีกครับพี่ครับแม่แม็กนะครับเออแม่แม็กคนฝันครับไปบ้านหลังเก่าอีกครับพี่ครับผม ขึ้นเฮือนหลังนั้นเนาะครับเนาะทงหน้ามีบริเวณไปว่าสั่นไปเขาเรียนอันไปต่างๆขึ้นเฮือน เฮือนก็หายอยู่แล้วครับพี่ครับผม ห้าศูนย์สาม สามศูนย์ห้าแต่ว่าบ้านเลขที่สามศูนย์สามเน้นคือศูนย์สามสามศูนย์เน้นมาตลอดเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมน้องถุงเงินก็มาตกปุ๊กจากต้นมะม่วงมาศูนย์ห้าบัตรทุดท้ายศูนย์สามมิดอ่อนซ้อนครับพี่ครับผมนี่ครับเนาะ เลขแสดงความดีอกดีใจกับปูดำเลขไม่เฮี้ยงกับฝันกับเขานะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ฝันกับเขาครับ แทบทุกคลิปครับ เอฟ ซี ครับแทบทุกคลิปงวดนี้ครับ เอฟ ซี ครับของแม่เฮียงคนฝันเด้อครับเด้อชิงทองเพิ่นก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับศูนย์สามคลิปที่สามก็ได้หกศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม หกศูนย์สามเนาะครับเนาะเขาตลอดครับ เอฟ ซี ครับแสดงดีอกดีใจเก่งครับเป็นโอ้เว้าก็เว้าบ่ถือพุ่นนะครับ เอฟ ซี ครับดีใจแห้งอยู่งวดดีดีใจแห้งครับแตกคักแตกแน่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมอ่า เอฟ ซี ก็สิรวยกันยกซองพุ่นละครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าเป็นบุญมหากุศลขั้นขั้นแสดงความดีอกดีใจจังซี่ปุ๊บนี่บุญมหากุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่อันแม่เฮียง เข้าเข้าดูจักล้านงวดนี่จะได้นั่งไห้
บอกว่าถือคือมันได้คิดจนน่ะร่วม
โอ้ยบอลคิดแต่ในร่วมอยู่ว่าท่านครับพี่ครับเป็นล้านบุญละ
ดีใจหลาย
ละดีใจหลาย
น้องน้องก็นั่งมือไห้อยู่นี่
เออ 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 นั่งเล่นอยู่กับน้องบ่
แม่น
เออ โอ้ยน้องบ่ถามดูว่าเป็นหยังบ่แม่น้อยเป็นหยังคือบ่คือร้องไห้ว่าติ
สองหนาอยู่
เออเฮ็ดหยังถือบ่ล่ะ
น้องสวงน่ะ
อืม อ้าวงวดนี้คือสิหนักกว่าทุกงวดเนาะ งวดนี้สิได้หนักกว่าทุกงวดล่ะเพราะว่าแม่เฮียงเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจแห้งหลายครับพี่ซี่ครับผมห้าศูนย์สามเลขของปู่ดำเพิ่นเนาะครับเนาะแบบตุ่มบ่กลับซ้ำครับพี่ครับแต่ว่าพอไหวก็ ไปนำตั้งแต่หกศูนย์สาม <laughs> บุญมีแต่กำบังพี่ครับผมบัตรหาศูนย์สามบ่เขาโอ้ยคิดจังไดเนาะกันว่าพี่ซี่ครับผมอืมอันนี้แหละบุญมีแต่กำบังคันว่าแม่นี่ได้แต่ผู้ใดเขามีบุญสำได้ให้เอาสำนันนะครับพี่ซี่ครับผมสร้างบุญมหากุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่นะครับเนาะการที่ได้เงินมากบนของ บนบ่มันธรรมดาครับต้องเข้าป่า ไปหาในป่าในวัดต่างๆนะครับเนาะไปมองดีๆเพิ่นก็ ตัวรับดีอยู่กันแต่ละหม่องละบ่องก็ได้ครับพี่ซี่ครับผม
เออ ไปทำลูกไปทำนะคะ
โชคหมานลำด้วยเลยครับพี่ซี่ครับผมอืม
หนู ทำแม่มาเรียนด้วยนะ
อันบัดไม่เฮี้ยงมาฝันเมื่อคืนนี่แหมมาฝันจังไดฝันว่า อายุหกสิบปีสิได้กลับบ้าน โอ้ย ก็ใครอยู่ดอกว่าปู่ดำเพิ่นก็มาย้ำให้โค้งสุดท้ายอยู่เนาะ ไม่เฮี้ยงเว้าบ่ออกเลยครับไปที่ข้าหังไห้
แล้วพูดเด็กๆนะผู้ชายส่งทำ
เออ เออเป็นจังไดเป็นจังไดเออ
เด็กตามเกิดผู้สาวพูดบ่อัน
ฝันถึงตำรวจจับสามคืนติดกันปานานา มิตรศูนย์สามไปเสี่ยงหนนะปานานา ป๊าดโตครับ เอฟ ซี ครับผมลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่นี่ซื้อไว้หลายเนาะสามศูนย์ของไม่เฮี้ยงว่าซื้อหลายครับ เอฟ ซี ครับผม ซื้อซื้อได้จักใบก็ไม่เฮี้ยงบ่มันถือรางวัลที่หนึ่งดูลอตเตอรี่อยู่บ่ไม่เฮี้ยง
เออสิแม่นล่ะบ่ได้ตรวจดู
เออ
ยังได้ชื่ออยู่
เออเพราะว่าได้ยินว่าซื้อหาศูนย์สามไว้หลายใบอยู่แหม
อืออือ จิว่าเบิ่งเบิ่งเออ
อืม เออเออบ่เบิ่งดูบ่ถือรางวัลที่หนึ่งอยู่บ่
อย่างนั้นที่หนึ่งอย่างสอบอยู่
อืม เออ ได้รางวัลที่หนึ่งบัดนี้ซอกอีกซะล่ะเออ
ถึงวันที่หนึ่งซอกแพ้ ตอนนี้ก็นั่งนั่งไห้แล้ว
เออตอนนี้ก็ยังซ้ำนี่ก็ยังได้นั่งไห้นะครับถือหลายๆจนได้ไห้
ไห้อีหลี
เออ เออ ไปบ่เป็นครับพี่ซี่ครับเนาะคนที่ได้เงินได้หลายก็ไปบ่เป็นคือว่านะครับพี่ซี่ครับผมเอามาตรวจเบิ่งดูไม่เฮี้ยงเบิ่งดูเลขเลขหน้ามันมีสี่สาม
บ่ตรวจดักเดี๋ยวมันสินอก
เออสี่สามสี่มีบ่เลขข้างหน้า
เออสินอกหา
เอ๊ะ
หาศูนย์อันนั้น
ห้าศูนย์สาม
เออหาศูนย์สามซื้อไปแล้วลอตเตอรี่เนาะ
เออย่านเจ้าของช็อกตีเดี๋ยวนี้
เออ มันเลขสามตัวตัวไหนแน่นี่เออเอาด้วยหกตัวตัวไหนแน่
เออ สี่สามสี่ห้าศูนย์สาม
โอ้ย
เออ
มีบูล่ะ
เออมีเฮี้ยงบ่จะเดือดบ่ครับพี่ซี่ครับสิบ่
บ่ห้าศูนย์สี่ห้า
ลด
ห้าศูนย์สาม
หืม อ่ะสิ
โอ้ยจะมันเสียดายเด้พ่อแม่พ่อเอ้ย
เออสิบ่ซอกซะบ่ละบาดนี้ได้ถึงรางวัลที่หนึ่งอ่ะเออ เห็นบ่ครับ
แล้วก็ โอ้ย
อืม
เดือกสีว่าว
เออ ได้บ่ละไม่เฮี้ยงรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
นั่นแหละตัวโจนจะพาตัวร้ายมันจะนับ
โอ้ยนอกก่อน ย่านนอกก่อนครับแต่ซ้ำนี่ก็ยังได้นั่งไห้แล้วนะครับว่าแต่เออ
นั่งไหนั่งไหนี่
เออเพราะว่าถือสามตัวนี่ครับพี่ครับผมมาบ่บ่เคยถือตรงๆสามตัวหลายปานนี้ว่าไงถืออยู่ไม่เฮี้ยงเคยถือสามตัวมาหัน ได้ก็ได้ล้านกว่าสินะครับพี่ครับผมได้เจ็ดแสนแปดแสนในล้านกว่าอันงวดนี้เพิ่นซื้อหนักครับ เพิ่นซื้อหนักหาศูนย์สามเนี่ยนะครับเราคิดว่า ได้ก็สิตกผู้แล้วนะครับน้องสามล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านหมดแล้วนะครับซ้ำถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งผุนละครับพี่ครับผม เพิ่นซื้อไปหลายครับผมคือกันนะครับเนาะพอไว้กับ บุญมีแต่กรรมบางก็ซื้ออยู่ครับหาหาศูนย์สามกระไรบ่มีข้างหน้ามัน ซื้อแตลอตเตอรี่นะหาศูนย์สามนะครับนอกน้องเอิญก็มีแต่หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะก็ไปลงศูนย์สามห้านะครับเนาะศูนย์ห้าสามครับพี่ครับ
พี่น้อยไปเอาเอาในของในห้องก่อนแป๊บหนึ่งกูดีนะ
อืมเพราะว่าลอตเตอรี่เขาไปหมุนเอาอยู่หันเนาะครับเนาะมันก็บ่ถือเพิ่งหกตัวมันถึงแต่สามตัวท้ายครับพี่ครับผมอ่าเลขหลักกิโลเขากับเข่าด้วยครับเด้อ
ต่อสายอะไรลูก ฮะ เอาอะไร
เอฟ ซี ครับหลักกิโลก็สิได้พากันไปฟ้อนอ้อมหลักกิโลบาดนี้
สาย โอ้ยมันเล่นไม่ได้เลยเอาไม่ได้มันสูง
เนาะครับเนาะเอฟ ซี ครับผมแห่งว่าเริ่มจากมืออื่นแน่กันจะไปฟ้อนอ้อมนะครับเข่าหลายมองหลายบอลอยู่ดอกครับ
สูง โอ้ยขันเดียวไม่ได้หรอ
เอฟ ซี ครับพอเลขมันตรงกัน
อ๋อมันเอาไม่ได้
อ่าก็แม่เสมอเพิ่นก็สิได้เลี่ยงละครับ
ให้ให้พี่จิ๊บเอาให้ดิ
เอฟ ซี ครับผม อ่าอันนี้คือดีอกดีใจขอแสดงความดีใจนะแม่เฮี้ยงเพิ่นครับเพิ่นโชคดีนะครับเนาะเพิ่นเป็นคนให้โชคให้หมานมาตั้งแต่ต่องวดครับพี่ครับผมโดยปูดำมาบอกถุงเงินมาบอกนะครับเนาะอันนี้เพิ่นมาบอกมาอ่าแม่เฮี้ยงเพิ่นก็เอามาเป็นอ่า สื่อกลางเพราะไว้ก็เป็นสื่อกลางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ เอฟ ซี ครับอืมแห่งว่าแห่งแม่เฮี้ยเพิ่นคำนวณก่อนนะครับเนาะว่าได้ คิดก่อนว่าจะได้หน่อยได้หลายมันใดนะครับอันนี้เพิ่นก็ยังคิดว่าท่านออก คิดบ่ออกเลยว่าแม่เฮียงวานจังได <laughs> โอ้ย่านนอก
บ่ออกสินอกมันสินอก
ครับพี่ซี่ครับ <coughs> แม่เฮียงเพิ่นก็เลยบ่กล้านะเพิ่นย่านนอกให้เพิ่นคอยทำใจไปเรื่อยๆก่อนครับพี่ครับ ถือหลายๆเนาะครับเนาะก็ธรรมดาล่ะครับ เอฟ ซี ครับผมคนถือหลายก็เคยมีเงินล้านแต่ว่าบ่ทันได้มีว่าสิบล้านยี่สิบล้านนำเขาอย่างเงี้ย <laughs> พอไว้ก็บ่เคยมีดอกครับเงินล้านก็ได้ครับ เอฟ ซี ครับผมก็มีก็ได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นล่ะเนาะครับเนาะอืมก็ดีอกดีใจ เอฟ ซี รวยกันยกช่องเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับไปเห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ พอไว้ไปวัดใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับผม ปู่เพิ่นบอกว่าอาจารย์เพิ่นว่าเนาะครับเนาะเขาเอาเสาสามสิบต้นมาให้เพิ่น เพิ่นบ่เอา เพิ่นว่าเสากับหกเมตรยาวหกเมตรห้าเมตรหกเมตรนี่แหละว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับผมเกือบแตกสามตัวของวัดใหม่ครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเด้อวัดใหม่เฮาก็สิได้พอไว้เอาน้ำไปสองเทื่อแล้วครับ เอฟ ซี ครับครั้งแรกเอาไปหกแพ็คครั้งที่สองไปเจ็ดแพ็คนะครับเนาะกับพร้อมกับนะคุณจอยที่ให้เป็นสะพานบุญให้นะครับเนาะคุณจอยหรือคุณกรกฎนะครับ เอฟ ซี ครับที่อยู่เชียงใหม่นะครับให้พ่อสวัยเป็นสะพานบุญให้นะครับเนาะเลขที่วัดสร้างใหม่ก็หกสามศูนย์เหมือนกันครับพี่ครับผมหมายว่าแม่เสมอก็คือกันครับพี่ครับหกศูนย์สามปู่กว้างสั่งเอาไว้ว่าเลขที่ให้แม่เสมอหกศูนย์สามเด้อสันวาครับพี่ครับผมบัดแม่เสมอเพิ่นก็สิจัดเลี้ยงกับเสด็จฟ้อนอ้อมคือว่านนะครับพี่ครับผมเพราะว่าเพิ่นรับปากไว้แล้ว นะครับเนาะก็หลายหม่องหลายบอนอยู่ครับส่วนมากหลักกิโล งวดที่สามนะครับหลักกิโลครับ เอฟ ซี ครับผม ครับก็สิมีงวดที่สี่นะครับงวดที่เขาว่าสามงวดบัดนี้งวดนี้ก็งวดที่สี่อีกนะครับเนาะอ่าทั้งพอสวัยกับทั้งทีมงานก็สิได้พากันเอาของไปตั้งให้แล้วก็สิได้ไปฟ้อนอ้อมนะครับพี่ครับผมอ่าหลักกิโลนะครับเนาะเจ็ดศูนย์สาม ศูนย์สามสองตู่ครับพี่ครับผมอืมนะ
พ่อ พ่อ แปดอันนั้น แปดอันก็มีเขาบ่ส่งให้โอ้ย
โอ้เดี๋ยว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 เออคือคือเดี๋ยวนี้ไม่เฮี้ยงนี่แห่งว่าเขาแจ้งมาแล้วเจ้าหนึ่งได้เต็มเต็มแล้วมั้ย
ยังจับ อืม
โอ้เอา เอฟ ซี ครับดีอกดีใจนะไม่เฮี้ยงเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเอาแห่งว่าไม่เฮี้ยงเพิ่นอ่าเป็นผู้ฝันเพิ่นก็ได้หลายเนาะครับเราเพิ่นได้ทุกงวดเพราะหยังเพราะมันซื้อหมดทุกตัวครับพี่ครับ
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
กลับไป อ้าวโอเคเอาซ้ำนี่นะไม่เฮี้ยงเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
จ้า